จัดเต็ม 3 ท่าแก้และป้องกันปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ท่า 1 นวดยืดผังผืดขอบสะโพกและก้นกบ นอนคว่ำนะคะ
คลำเข้าไปที่ขอบตรงส่วนมากก็คือจะเจอขอบแข็งๆตรงนี้นะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นขอบแล้วก็ให้เน้นดันเข้าไปที่ขอบ เหมือนกดดันยืด กดดันยืด กดดันนวดยืด
กดนะคะ แล้วก็ดัน กด แล้วก็ดันยืดออกไปนะคะ กดดันยืด ใช้น้ำหนักตัวของเรานะคะ โน้มไปนะคะ เพื่อที่เราคนที่นวดจะได้ไม่เจ็บหัวไหล่และเจ็บแขนนะคะ ค่อยๆกดแล้วก็ดันยืดเข้าไป กดดันยืดเข้าไปนะคะ จุดหนึ่งก็ทำได้ 5-10 ครั้งได้เลยนะคะ กดดันยืดแล้วก็ย้ายตำแหน่งไปจุดอื่นนะคะ ไล่กดดันยืดทำให้ทั่วขอบสะโพกนะคะ แล้วก็ไล่มาด้านข้างสะโพกนะคะ ทำจนรู้สึกว่าเริ่มพอคลายๆแล้วก็พอนะคะ แล้วกลับไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ
ก็หาเชิงกรานให้เจอก่อนนะคะ เหมือนเดิมคลำเข้าไปที่ขอบตรงส่วนมากก็คือจะเจอขอบแข็งๆตรงนี้นะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นขอบแล้วก็ให้เน้นดันเข้าไปที่ขอบ เหมือนกดดันยืด กดดันยืด กดดันนวดยืด กดดันนวดยืดอย่างเงี้ยค่ะ กดดันนวดยืด กดดันนวดยืดไป ทำไปซ้ำๆซ้ำๆจนผังผืดที่มันเกาะอยู่ตาม
ขอบสะโพก
มันก็จะค่อยๆยืดออกไปยืดออกไป มันก็จะลดการตึงรั้งเข้ามาที่ข้อต่อบริเวณก้นกบ L5 L4 ไล่ขึ้นมาเลย ข้อต่อตรงนี้ก็จะเวลาเราจะไปแยกมันก็จะง่ายหน่อยค่ะ กดดันยืด กดนวดดันยืดเห็นไหม ก็คือเทคนิคพวกนี้ เป็นการทำที่แบบ ทำน้อยนะแต่ได้ประโยชน์เยอะเพราะว่ามันทั้งกดทั้งดันทั้งนวดทั้งยืดไปในตัวเลยแต่ถ้าเคสคนที่มีผังผืดแข็งๆอย่างผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องทำซ้ำๆไปแล้วก็เบาๆนะคะแล้วก็พอไม่ต้องขยี้ขยันหรือกะว่าวันนี้จะให้มันยืดสำเร็จเลยนะคะอันนี้อย่าทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าผังผืดเวลามันยึดมันเกาะมันติดมานานอะทำได้อย่างเดียวคือใช้เวลาแล้วทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะลงชั้นลึกไปของมันเรื่อยๆเองค่ะครั้งเดียวมันอาจจะแค่ผ่อนคลายบรรเทาแต่มันก็เป็นการกระตุ้นเพื่อให้ เลือดไหลเวียนสะดวก พอเลือดไหลเวียนสะดวกแล้วอย่าชั้นลึกๆมันจะค่อยๆอ่อนตัวของมันไปเองตามธรรมชาติเลยนะคะไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่แต่ถ้ามันอ่อนตัวลงไปแล้วอ่ะมันจะข้อต่อมันจะแยกออกจากกันง่ายค่ะพอเสร็จแล้วก็มาเล่นตรงด้าน นี้ได้เลยค่ะมายืดตรงด้านจุดตรงนี้เลยนะคะก้นกบได้อีกเนี่ยค่ะก็คือเหมือนเดิมก็คือกดดันยืดไปแต่ว่า เอามือวางสองฝั่งเนี้ยให้เท่ากันนะคะแล้วก็กดดันยืดไปกดดันยืดเอามือวางสองฝั่งนี้นะ วาง เน้นเอาฝ่ามือแบบเหมือนฐานตรงเนี้ยนะฐานตรงเนี้ยงัดฐานตรงเนี้ยเหมือนแบบเนี้ย อย่างเงี้ยเหมือนให้กดลงไปใช้สันมือนะคะสันมือแล้วก็เหมือนตืดตืดอย่างเงี้ยดันดันกดดันขึ้นไป นั่นแหละนั่นแหละ ทำสองข้างให้เท่ากันเลยค่ะทำสองข้างเท่าอยากจะก้นไม่เท่ากันนะกดดัน กดดันงัดยืดกดดันงัดยืดอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านี้เน้นยืดผังผืดและเอ็นบริเวณช่วงรอยต่อ L5 ต่อ S หรือก้นกบนะคะ
มันยืดยืดออกไป
ทีละข้างไม่ได้ต้องพร้อมๆกัน
ใช่ใช่ ให้มันเท่าๆกันนะคะ พอรู้สึกสบายก็พอทำได้5 ครั้ง10 ครั้งก็พอนะคะเดี๋ยวจะรบกวนหมอนรองกระดูกมากเกินไป
ไปต่อกันท่าที่2ยืดเอ็นกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลัง
แล้วก็งัดแล้วก็ยืดเนี่ย ยืดตรงบริเวณตั้งแต่ L5 4 3 2 ไล่ขึ้นไปเลยนะคะ กดเข้าไปเลยก็คือมันจะได้บริเวณตรงขอบ
สะโพก
ตรงนี้นะคะและใช้สันมือเหมือนเดิมแล้วก็กดดัน กดแล้วก็ดัน ออกไปด้านข้างๆนะคะอย่าเพิ่งมาห้ามอย่าเพิ่งมากดตรงด้านกลางกระดูกนะให้กดตรงลายกล้ามเนื้อด้านข้างนะคะขอบเชิงกรานตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงกลางกระดูกนะเห็นไหม ก็สักประมาณ3 นิ้วอะค่ะสักประมาณ3 นิ้วแล้วก็กดลงไปตรงนี้เลย กดดันยืดลงไปกดดันยืดมันจะเป็นการแยกนวด มันจะเป็นการนวดผังผืดนะคะ นวดผังผืดโซนบริเวณกล้ามเนื้อด้านนี้แล้วก็ยืดผังผืดยืดเอ็นไปในตัวหมดเลย กดยืด เนี่ยคนที่เป็นปัญหา L4 L5 แล้ว มีคนมีคู่ชีวิตดีกว่ามีคนมีเพื่อนมีญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันน่ะเป็นวิธีการทำที่ดีแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ทำให้ข้อต่อยืดง่ายที่สุดนะคะทำไปก็คือยืด1 2จากตอนแรกๆตึงๆปวดๆไม่เมื่อยอ่ะมันเป็นก้อนๆแข็งๆอ่ะพอมันคลายตัวแล้วอ่ะก็พอก็ย้ายตำแหน่งมาเข้ามานิดนึงมาอยู่ตรงข้างๆ ข้างๆข้างๆก็เหมือนเดิมค่ะกดดัน กดดันงัดยืดไปก็ เช็คด้วยนะคะเช็คด้วยถ้าเกิดเจ็บมากก็อาจจะเบามือลงไปนิดนึงค่อยๆ แล้วพอเสร็จปุ๊บก็มาทำอีกข้างหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้นะคะย้ายฝั่งเพราะว่าคนทำนะคะ ก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะ เราจะช่วยเขา เราก็ต้องระวังตัวเองด้วยเพราะถ้าเราจะช่วยคนอื่นแต่เราไม่ระวังตัวเองคนต่อไปก็คือเราเหมือนเดิมนะคะก็ทำอีกฝั่งหนึ่ง ย้ำนะคะว่ากระดูกสันหลังอย่าเพิ่งไปกดเพราะคนเวลาที่เป็นปัญหาและตึงมาเยอะๆเนี่ยถ้าคุณไปกดกระดูกสันหลังนะเดี๋ยวมันจะยุบลงไปเลยนะก็คือเล่นด้านข้างเล่นกล้ามเนื้อด้านข้างให้อ่อนก่อนนะ ทำสองข้างให้มันเท่ากันตึงเกร็งแข็งรั้งอยู่จากตอนแรกเกร็งแข็งแข็งเป็นก้อนคุณกดไปคุณจะรู้อยู่แล้วมันเริ่มนิ่มมือมากขึ้นไม่แบบแข็งแล้วก็โอเคพอเบาสบายก็พอนะคะไม่ต้องขยี้เยอะนะคะ
ต่อไปท่าที่ 3 เน้นกดดันยืดที่ขอบสะโพกเพื่อจะยืด L4 L5 เลยนะคะ ตรงบริเวณขอบสะโพกนะคะ
จะใช้มือสองข้างดันดันสองข้างเนี้ยนะคะดันแล้วก็ใช้ body weight ก็คือน้ำหนักตัวเราเนี่ยยืดออกไปยืดออกไปแล้วพอจบเสร็จแล้วก็มายืดตรงกลางอีกตรงจุดบริเวณก้นกบเพื่อให้ L4 L5 แล้วต่อที่ก้นกบมันแยกออกง่ายๆหน่อยนะคะ ก็คือใช้มือ คือเชิงกรานนี้น่าจะพอหาเจอกันได้แล้วนะเพราะว่าคำไปเจอกระดูกแข็งๆแล้วก็เสร็จปุ๊บน่ะก็จะเจอเงี้ยก็ใช้สันมือเลยสันฝ่ามือล็อกเข้าไปล็อกเข้าไปจุดนี้เลยนะคะ ล็อกเข้าไปแบบนี้ ล็อกเข้าไปเสร็จแล้วพี่ก็ ยืด พอล็อกเข้าไปทิ้งน้ำหนักตัว ใช้วิธีโถมน้ำหนักตัวเองลงมา โถมน้ำหนักตัวนะคะ โถมน้ำหนักตัวแล้วก็ เหมือน body weight นะคะเอาน้ำหนักตัวทิ้งลงไป อย่าไปเกร็งที่หัวไหล่เยอะนะคะเพราะถ้าพี่ไปเกร็งที่หัวไหล่เยอะหรือแขนตัวเองเยอะคอบ่าไหล่คนที่ช่วยก็จะเกร็งนะท่านี้ถ้ายืนอยู่บนหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะถ้าคนที่แบบเหมือนกับว่าไม่ได้มีของหรือเล่นของหรือว่าคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันน่ะทำได้นะคะแต่ถ้าใครที่มีของก็ไปยืนด้านข้างเขานะคะอย่าไปยืนค้ำตรงหัวเขานะคะ ก็คือใช้สันฝ่ามือกดแล้วก็น้ำหนักตัวโน้มลงมา โน้มลงมาแล้วก็ดันดันยืดออกไปทำได้เลยนะคะประมาณสัก ถ้าน้ำหนักตัวเยอะๆนะนกว่า6ครั้งก็น่าจะยืดแล้วเพราะมันนวดกันมาบ้างแล้วก็จะโยกไปโยกซ้ายขวามันจะเป็นการดัน ดัน
ขอบสะโพก
ให้มันแยก ออกมาจากข้อต่อนะคะก็จะเบาตัวแล้วพอเสร็จปุ๊บจบพี่ก็มาดันตรงกลางดันตรงกลางนี่ก็ดันสัก หนึ่งดันดันออกไปเลยดันออกไปเลย1 2สัก3ก็พอแล้วค่ะอย่าเยอะเกินไป แค่นี้เอง